ก็จะมารีวิวกระสุนตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบนะ แต่ถ้าจะเทียบกันผมชอบ CCI มากกว่า พูดถึงนะกับ อะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นลูกซ้อมผมชอบ CCI นะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดเงินดี แล้วก็ ราคาพอฟังนะตัวนี้ ถ้าเทียบกันกับอีเล่เขียวก็ ผมว่ากลุ่มไม่ต่างสำหรับผมนะ ไม่ต่าง แต่อีเล่เขียวเขาอาจจะดังเรื่องเขม่านุ่งเขม่าน้อยอะไรก็ว่ากันไป แต่ตัวนี้เขม่าก็ปกตินะ ไม่ได้ว่าเยอะ ตัวนี้ ก็จะเป็น ยี่ห้อ SB ครับตัวนี้กระสุนไรเฟิลผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะ SB ส่วนใหญ่ SB สำหรับปืน CZ ก็จะใช้เป็นตัวนี้แหละเป็นตัว test ปืน CZ พวกลูกกด.22อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า ก็ ในราคา 300 นิดๆ ไม่เกิน 320 นะตัวนี้ ผมว่าโอเคเลยเป็น.22 long rifle ตัว 40 เป็นตัว standard ตัวนี้ ดูโฟกัสไหมนะก็จะประมาณนี้ ถือว่าผมว่ามันโอเคนะสำหรับผม เดี๋ยวนี้ก็จะไปลองสัก 5 นัดแล้วแหละ กลุ่มกระสุนเคยลองยิงก็กลุ่มกระสุนดีนะ แต่ถ้าอยากจะได้เสียงดังด้วยอะไรด้วย ผมแนะนำตัว อีกตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวปลอกเงินนะ ที่ผมเคยรีวิวไปรอบที่แล้วอะตัวนั้นก็ดี ถือว่าดีเลยแหละตัวปลอกเงินนั่นนะ เสียงดังความเร็ว 1,200 ตัวนี้น่าจะพันต้นๆ แต่ว่าชอบตรงที่ว่าเสียงมันเงียบดีตัวนี้ เป็นอะไรที่แบบ ผมว่าเทียบกัน ถ้าซื้อเอเล่เขียวกับตัวนี้ สมัยก่อนเอเล่เขียวราคาไม่แพงนะ แต่เดี๋ยวนี้ราคาไปเกือบเท่า CCI แล้ว ราคาพอๆกันเลย สำหรับร้านที่ผมซื้อนะ แต่ที่อื่นผมไม่รู้ แต่ถ้าจะเอเล่เขียวก็ CCI ก็ได้ กลุ่มดีเหมือนกันที่รีวิวไปรอบที่แล้ว ตัวนี้ก็โอเคสำหรับสายล่าเสียงเงียบกว่า CCI อยู่ ถ้าที่ยิงเทียบกันเสียงลงเสียงล่างอย่างเงี้ย ผมว่าเสียงมันเบากว่าตัวนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองรีวิวกันเลย
วันนี้จะมารีวิวกลุ่มกระสุนของ ยี่ห้อนี้นะครับผม ก็จะใช้เป็นประมาณนี้ จะ ลองดูว่ากลุ่มจะดีไหม แต่ผมว่าดีนะยี่ห้อนี้ SB ขับหัวดำตัว standard เลย นะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มกระสุน 5 นัดของตัวนี้นะครับผมเนี่ย จะประมาณนี้ ก็ถือว่าเกาะนะ แต่ ยังใช้ red dot ยิง 20 เมตรมันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าเกาะเลยแหละตัวนี้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้